ผมเข้าสู่ธุรกิจ SUCCESSMORE เนี่ยเป็นเวลา 2 ปีกว่า ผมเห็นการทุ่มเทของผู้ก่อตั้งทั้งสองท่าน ก็คือนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์และก็อาจารย์นพกิจนิเทศวิจิตรทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าใส่ใจนะครับทุ่มเทกับธุรกิจ SUCCESSMORE มาก จนปัจจุบันนี้ส่งผลทำให้ธุรกิจ SUCCESSMORE เนี่ยเติบโตมียอดทะลุ 100 ล้านบาทต่อเดือน ที่สำคัญก็คือว่าปีนี้ SUCCESSMORE ตั้งเป้าจะทำยอด 1,000 ล้าน ผมเชื่อว่าเป็นไปได้แน่นอน
ค่ะวันนี้ SUCCESSMORE มีความพร้อมทุกๆด้าน ทั้งความรู้ความสามารถของผู้บริหาร ความพร้อมทางด้านสินค้า และสาขาที่มีมากกว่า 20 สาขาไว้รองรับสมาชิกทั่วประเทศ และที่พิเศษที่สุดก็คือ เรามีระบบพัฒนาผู้คน ชื่อว่าระบบ SLA และมีคอร์สเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ซึ่งตอนนี้เป็นที่กล่าวขานอย่างกว้างขวางในวงการธุรกิจเครือข่าย ที่ชื่อว่า Start Your Business with Y ส่งผลให้ SUCCESSMORE นักธุรกิจสามารถประสบความสำเร็จออกมาอย่างมากมาย เราเองก็เป็นผลลัพธ์ของระบบ SLA เช่นเดียวกันค่ะ
สุดท้ายครับอยากฝากถึงทุกท่านที่มีความฝันครับและเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงนะครับอยากเรียนเชิญทุกท่านมาศึกษาธุรกิจ SUCCESSMORE เชื่อว่าทุกท่านได้ทั้งความรู้ครับได้ทั้งความสุขและก็ได้ความสำเร็จกับธุรกิจที่ชื่อว่า SUCCESSMORE ครับ